เอาไปแล้ว ขึ้นมา จอดเรือก่อนบามเอาไหม
เอ๊ะ
โอเค เฮ้ยเราสร้างของใหม่ได้แล้วนะมีด copper
ต้องเตรียมของอะไรบ้าง
ไม่รู้สิมึงล่าบอสมึงเตรียมอะไรมั่ง ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกไอ้เหี้ยอาหารพอละจบ
โอ้65การสังเวยงั้นหรือ เอาละ โอ้โหมืดทันทีมืด
โอ้ยหน้ากู
สู้ๆนะ
การเป็นนักรบที่แท้จริงมึงต้องล้มกวางตัวนี้ให้ได้
กวางภูเขางั้น
สู้ๆเลยตังกูให้กำลังใจ
อุ้ยมี skill ด้วย
มาเรานั่งกันตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้มาโล่งๆเนี่ยบาม
หมัดในนะกวางภูเขา
<laughs> นั่งให้กำลังใจเพื่อน
เจ้ากวางไฟช็อตนะ
เฮ้ยนี่ดีกว่า
ไม่ได้จอสั่นอะไรไปบ่อยๆวะ
สู้ๆบาม เอาชิบหายแล้ว
กวางภูเขา
บามขึ้นมานั่งตรงนี้กับกูบาม
เฮ้ยมึงดูกันนะ
อย่ามาดูถูก
ขา ขามันพลาด
อย่ามาดูถูกชาวเวียนกง อย่ามาดูถูกชาวเวียนกงเชียวนะ
เจ้าเวียนกงโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนั่งต่อไม่ขยับ ใจต้องนิ่งไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นอ่ะมุมมันไม่ดี
ชาวเวียนกงนะสู้ไม่ยอมแพ้หรอกนะถ้าจะตีเขาแกนี้ก็
จับ ไว้อะ
โอ้ย
เออได้เลยเว้ย
เอา
อย่ามาดูถูก
อ่ะ เออ
ชาวเวียนกงเชียวนะ ว้าวเอาว่ะเราตีบอสจะจบเกมเลยก็ได้นะ
เอาอ่ะ
อ่
เอา
ไอ้เหี้ยมึง
า
ว้าว
เจอหมาป่าก่อนไอ้จัดเอ้ยแค่หมาป่าเนี่ย
เออมึงเจอแบบตายยัง
มาดิ
เออมาแล้วเนี่ยล็อก
ล็อกกูแล้วล็อกกูล็อกกูล็อกกู
เออดีดีมายืนให้มันติดไฟตายให้มันติดไฟตาย
มาดิ
ทำแล้วก็แล้วติดไฟติดไฟ พยายามพยายามใช่ป่ะ
ได้เวลา
ขึ้นชื่อไวกิ้งก็พอ
ได้เวลา
ตามตัวล่าบอสว่ะ
เอาอ่ะดาบเล่มแรกเหรอ
มาแล้ว เฮ้
เอ้ย
เอาว่า
อโชว์หน่อย
ความคืบหน้า ดาบของชาวไวกิ้งอย่างนั้นเหรอ
เอาอ่ะ ไวกิ้งไวกิ้ง
อี ชั่ว
เฮ้ย
กูดอนแล้ว
ปัง
เฮ้ย
กูดอนแล้ว
ที่เรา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 ที่
เอาอ่ะ ดาบเล่มแรกในบ้านว่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างนอก นี่ไงมันตีบ้านเรา
เอาอ่ะแม่งเรื่องแล้ว
มึงมาขอรับดาบหน่อยโอ
แรงไหม
ปวกแท้บ้านอย่างนั้นเหรอ
แรงจัดแรงจัดจัด
มีอีกมีอีก
หัวขึ้นบ้านอย่างนั้นเหรอ
ผมเพิงให้เลยกูอะถือว่าเพิงตามเจ้านายเลยกูอะ
เอ อมา เอ้ย มานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ทุกคนเรือทุกคนเรือ
อืมอืมเอาโทรก่อนเอาโทรก่อน
อ๋อโทรเหรอ โอเคโอเค
โฮระโฮระ
เรือจะไหลปะเนี่ยไม่ไหลหรอก
โฮระ
จัดการมัน
กัมกัมกัมโฮระโฮระ
มารับดาบหน่อยสิ
อืมอย่าเลยบุ๊ก
มา
อันตรายอันตรายอันตราย
โอ้
ธนูดีกว่าธนูดีกว่า
ธนูเหรอ
นี่ไงร้อนละสิร้อนละสิ
โอ้โหไฟลุกว่ะ
ร้อนละสิท่า
เอาอะ ไฟแรงว่ะ โทรไฟแรงว่ะทุกคน
นั่นแน่หน้าหงายไปดิ
เนี่ยร้อนไหมล่ะ
เฮ้ยดาบฟันหงายเลยเหรอวะ
ร้อนไหมล่ะโว้ว
เอามันยิงตูดมัน อี
ไอโทลุงรัง
เอ
นี่ไง
โอ้ย
อ เอ
ไปขึ้นเรือ
พวกกินซะแล้วเหรอ
อ่ะแล้วไงอ่ะ <laughs> ซ้อน <laughs> แล้วไงวะ
ไม่พายไป
เออไม้พายนี่ไงเออใช้ไม้พายได้นั่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพักเรือ นี่ไง rudder เอ้ยไปได้ไปได้ ไปล่องเรือ
เอาขวาล่างดิ
จากชาวไวกิ้งไปเป็นชาวประมงแทนเงี่ยมไปเลยนะ
<laughs> เฮ้ยเราต้องไปเกาะข้างหน้านั่นแน่ๆเลยนั่นน่ะเกาะข้างหน้าเลย เอาไปแล้ว ขึ้นมา จอดเรือก่อนบ๊าบบ๊าบเอาไปเอ้ยวิ่งสูงทำไม
เอ๊ะ
ชิบหายแล้วไม่ถึงฝั่ง ขึ้นมา เออชิบหาย
ถ้าตก เดี๋ยวคิดว่านี้ถ้าจะตกหมดเป็นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมึงเรียกมาดิ
อ๋อตัวเดิมนี่หว่า
เอาล่ะเราไปอยู่กันที่เกาะใหม่ ต้องใส่อะไรกว่าเดิมแน่ๆเลยเมา
ไปบุก ทำลายเกาะนู้นมาทำลายเกาะนี้ต่อครับ นี่
มนุษย์ที่มันทำความชิบหายกับต่อพวกคนในป่าจริงๆเลยนะมีดาวเลยกัน
มีอะไรขนาดนั้น
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ จะมีโอเวอร์ไทม์ยังไงแล้ว
สวยงาม
เป็นกระท่อม
เฮ้ย
ในพานยังไงล่ะ
อะไรอะไรม่วงๆวะน่ะ เฮ้ยกูต้องการพวกมึงด่วนเลยตอนนี้
มอนสต้าเหรอ
เฮ้ยไม่ม่วงๆคือไอ้นั่นเว้ยที่ spawn มอน
อะไรม่วงๆวะ
ที่ spawn มอน
อ๋อโอเค
นี่ไง อุ้ยไม่ใช่แล้วโทรโทรโทร นี่ไง
อุ๊ย
นาเมจโอเวอร์ไทม์
โหถ้าตายนี่เกิดไกลเลยนะ
ใช่ถ้าตายเกิดไกลเพราะฉะนั้นมาช่วยกูก่อนไม่มาช่วยกู
สร้างก่อนไหมสร้าง
มากูตีโทรอยู่ช่วยมึงไม่ได้ตีโทรอยู่ตีโทรอยู่
ก่อนไอ้เหี้ย เข้าไปใกล้ใกล้
โปรตีนโทนอยู่โทน นี่ไงไม่ถือไม้ด้วย ปกติแม่งถือไม้ โอ้ถือหินชิบหาย <laughs> ไม่ถือไม้แต่ถือหินอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหไปแล้วกูไม่ไหวกูไม่ไหวพวกนี้เดี๋ยวกูตาย
ต้องกระทืบโทรนก่อนนะมันจะดี โอ้ยแย่แล้ว นี่ไงมันสึกจังวะ
เฮ้ยมันขึ้นหินนี่ไม่ได้ตัง
อ๋อต้นพาย
เอ้า โง
โอ้ยแต่มันปาหินได้
่ <laughs> ไม่ต้องขึ้นเลยฉันปาได้ยังไงล่ะ ตัวใหญ่แต่สมองกลวงอย่างนั้นเหรอ
จัดการมัน
お前はもう死んでいる。何？
เอ้ามึงไม่หยิบหินแล้วมึงขว้างมาจากไหนเนี่ย
โอ้
อ้อ
เฮ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้ชิบหายแล้ว
เอ้า แย่แล้วเว้ยขอฮิวก่อนนะเลื่อนโล เฮ้ย ไม่รีเจนนะ โอ้ขึ้นมา3 หน่วยใช่ป่ะ โอ้มันขว้างหินมาจากขี้เปล่ามันเสกหินได้มันเป็น นักเล่นแร่แปรธาตุ
พ่อมดว่ะ
เอาวะ เอาวะพ่อมดอเมริกาเลย นี่เป็นไงล่ะ
สวยงาม
เฮ้ยแม่งข้ามแล้วอ่ะ ข้ามแล้วอ่ะไอ้พวกนี้ออกแล้ว
สร้างบ้านไหม
สร้างเถอะ เฮ้ยมึงเคลมเตียงด้วยเนี่ยเคลมเตียงตัวเองดิ
โอเคโอเค
เคลมให้มันเกิดอ่ะเออตั้งเคลมเลย
เกมละ เฮ้ยเชส สวยงามครับ
โอเค ตัน ไปกลางก่อนแล้วกันนะ ตันโอเคเหลือขวาอย่างเดียวแล้ว
เอาวะ
เดี๋ยวนะเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดยังกล่องอ่ะ
เอาละเอาละเอาละ
สักคนดิ
เอาละ
เฮ้ยหินไฟ สวยงาม
เอาวะ
โอ้ไอตัวนี้แหละที่กูโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยากได้เนี้ยแน่ๆดูดิ อยากได้นี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแผนที่บอสเหรออ๋อแผนที่ The Elder โอเคเรารู้อยู่แล้ว
ขวาก่อนนะ
โอ้โหมาเจอเลย
โหดาบโคตรแรงไอ้เข้
ตันทางนี้ตัน ตรงไปเลยตรงไปเลย
ดาบแรงชิบเป่ง
เลย
เฮ้ยมีลงอยู่ว่ะ
ใต้ดินอีกเหรอ เดี๋ยวต่อไปแม่งได้ลงใต้ดินอีกเหรอกูว่า
เด็บสองนะชั้นเด็บสอง
โอ้ยเจ็บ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 
เปิดกล่องด้วยเปิดกล่องด้วยโอ้โหแม่งกู บล็อกไม่ทัน บุ๊กกูทิ้งหินร้อนไว้นะระหว่างทาง
อยู่ไหนวะไอ้ตังเก็บไปแล้วมั้ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่นี่
ยัง
เอาเข้าตัวไอ้ตังแล้วมั้ง
เฮ้ยมึงโยนออกไปมึงโยนออกไปเข้าทะลุกำแพงไปอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว เอ้า
เอ้า
เชิด
<laughs> ไม่เป็นไรช่างแม่ง
มันเอ้า บักเฉยวะ
ไป
เอาธนูว่ะ
เผาไหม้เป็นไงล่ะเผาไหม้
โหแต่ใช้ stamina เยอะอะดาบอะ
นี่ไง
ห้องตันนะไม่ต้องไปฝั่งนั้น
ห้องใหญ่อะเนี่ย
นี่ก็ตัน
เฮ้ยดันนี้ใหญ่อยู่นะ
โอ๊ยโอ๊ยจะตาย กูเก็บ ember นะข้างใน มาเก็บหินร้อนด้วยหินร้อนมี3 เม็ดข้างใน
โคตรเยอะ
ไป
เอาว่ะสามเกลอซุย dungeon ว่ะ
ได้ยินเสียงเฮ้ย troll ข้างหน้า troll
อุ้ย โทนเอ้ายิงไม่โดน
เกือบ
เอ้าเฮ้ยดาวด้วย
มีดาวด้วยว่ะ
เอาว่ะมียศกันเลย
ชิบหายแรงกูหมด
โอ้ยแหลกโอ้
นี่ไง damage over time
อ้าว stun ดิ
โอ้โหตอนแม่งตันติดขี้หนักมาก
โหตีที่300อ่ะมึงโดนตีทีเดียวนี่คือกลับบ้านเก่า
บ้านใหม่บ้านใหม่ทำแล้ว
<laughs> อุ้ย อู้
manage เรื่องไอ้ stamina ดีๆนะจ๊ะ
stamina <laughs> เออ
ยิงเพลินนี่ตายเลยอ่ะกูบอกให้
เฮ้ยยิงหัวมัน headshot ปะวะแต่มันไม่เกี่ยว ติด stun เฉยๆเมื่อกี้เออ
ไม่นะ แง่แล้วเออ
เฮ้ย warp ใส่กู
สวย
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็น barrier ซ่อนตัวอ๋อ
ไหน
มันจะโชว์ให้เราเห็นเว้ยถ้าเรามีของมาแลกเปลี่ยน
มนต์เขมรเหรอ
มนเขมร
เออ
มนเขมร
ฮาวดอเฮ้ย
โฮดอเหรอโฮดอ
ว้าว
เฮ้ย แมกนัส
เฮ้ยใช้ coin ซื้อของใช้ coin ซื้อของได้
เอ้ามีคอยดิกู194เองอะ How do
Fishing rod 350บุ๊ก
Give me a flash อะไรเนี่ย ได้ strength Menging George Diverger Circlet อุ้ย กูต่อยได้ปะ
Monster on fire ปะล่ะนี่ไง เอ้าตีไม่เข้า
ไป ไปไอ้หนู
ไป let's go ตีบอสดีกว่า
ไป ไอ้หนู
รีดได้มั้ง runestone อะ
Burn their young เราต้องเผาอ่ะ ต้องเผา baby อ่ะ
เผาอะไรวะ
เผา baby เผาพวก
แดยังคือตัวอะไรวะ
baby elder อ่ะ อ๋อ ต้องเอาหัว elder มาเผาแน่ๆเลยบาม หัว troll นี่กูเผาได้ไหมลองดู
ไม่มี ไอ้ตังอาจจะมี
ไม่ได้ ใส่หัว troll ไม่ได้ ตังเราต้องกลับไปเอาหัวมันมาว่ะ
หัวอะไรอ่ะ
มาที่กองไฟนี่ มาที่กองไฟ ต้องเอามาเผาอ่ะ
หัวโทเหรอ
ไม่รู้น่าจะเป็นหัวนั่นน่ะ
ไม่น่าใช่หัวโทเพราะว่าไอ้บุ๊กลองยัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่หัว troll ลองยัดแล้วไม่ได้ มึงลองมึงมีหัวอะไรบ้างตอนเนี้ย
หัวโผล่เอาลองนี้ ได้ป่าวะ
trophy มีอะไรบ้าง
ไม่ได้ not happening
เฮ้ยมันเอาอะไรยัดก็แบบอ๋อโอเค
Ancient Seed เหรอ กูลองเผา Ancient Seed ดิ
ไม่ได้
เฮ้ย ได้
เอาแล้ว
เอาเหรอโอเคจัด
ต้องมี3อัน
เอาไปดิกูมีสองกูมีสองเอาไป
Ancient Seed เอาโยนมา
โอ้ย
เอาไป